ศึกษาปีที่3ทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายวิชาอ .23102 ภาษาอังกฤษพื้นฐาน6ครับวันนี้เราอยู่กับครูพีมนะฮะเราจะมาดูกันในยูนิตที่9นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ conversation นะฮะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ conversation ต่างๆนะครับครูพีมมีคำถามมาลองถามนักเรียนดูนันกเรียนลองตอบคำถามครูพีมนะครับแล้วลองพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะสำหรับคำตอบของนักเรียนนะฮะ so what is your hometown w h a t is your hometown นะฮะประโยคนี้ครูพิมพ์ถามเราว่าบ้านเกิดของนักเรียนเนี่ยนะฮะอยู่ที่ไหนนะะเราสามารถจะตอบเป็นภาษาอังกฤษที่บอกว่า it is แล้วตามด้วยบ้านเกิดของนักเรียนเช่นครูพิมพ์เกิดที่จังหวัดตรังนะฮะครูพิมพ์ก็จะบอกว่า it is r ร n งบางคนเกิดที่ยะลาก็จะเป็น it is ยะลา or it is เชียงใ it is เชียงร it is นครราชสีมาเป็นตน้นนะฮะ so what is your hometown ประโยคนี้นะครับทบทวนอีกรอบหนึ่งเป็นประโยคที่เอาไว้ถามสำหรับบ้านเกิดนะฮะว่าบ้านเกิดของคุณเนี่ยคือจังหวัดอะไร so the next question what is the most beautiful place in your hometown what is the most beautiful place in your hometown นะประโยคนี้ถามเราว่าแล้วสถานที่ที่สวยงามที่สุดในบ้านเกิดของคุณเนี่ยคือที่ใดนะฮะ สมมตินะฮะครูพิมพ์เกิดที่จังหวัดต,ตรังนะฮะแล้วครูพิมพ์จะบอกว่าสถานที่ที่สวยงามที่สุดในบ้านเกิดของครูพิมพ์นะฮะคือสถานที่ต่อไปนี้เราสามารถจะพูดเป็นภาษาอังกฤษที่บอกว่า mm. I think Pak Meng Beach is the most beautiful in Trang I think Pak Meng Beach is the most beautiful in Trang นะฮะ เราสามารถที่จะใช้นะฮะวลีที่บอกว่า I think ในการที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะฮะเหมือนกับบทเรียนที่แล้วนะฮะครูเคยสอนเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเราสามารถที่จะใช้ประโยคขึ้นต้นที่พูดว่า I think แล้วตามด้วยความคิดเห็นของเราดังเช่นประโยคนี้เขาถามว่าคุณคิดว่าที่ที่สวยงามที่สุดในบ้านเกิดของคุณคือที่ไหนครูคิดว่าอ๋อมันน่าจะเป็นชายหาดปากเมงครูก็จะพูดว่า I think ป a เมงบีชอีด h เดอะมอสต์บิว u ี i ฟูลอินตรังเป็นต้นนะครับโอเคเนาะเราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับน่าจะตอบคำถามที่ครูพิมพ์ถามได้นะ,ะถ้าใครที่เรียนทางออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะโต้อตอบกับครูพิมพ์ได้เลยแต่ถ้าใครเรียนในรูปแบบของออนดีมาน์นะให้ในักเรียนพิมพ์คำตอบของตัวเองนะครับใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ได้เลยนะฮะไปดูกันต่อนะครับอ๋อคำนี้นะฮะ linking sound หลายๆคนนะครับคงจะไม่คุ้นชินว่าเออะไรคือ linking sound นะนะ linking sound is to link the vowel sound at the beginning of the word ถ้าเราต้องการที่จะออกเสียงของนักเรียนเองเนี่ยนะครับให้มันมีความละไม้คล้ายคลึงกับฝรั่งนะเราต้องมีตัว linking sound ตัวนี้นะครับเป็นตัว ประกอบในการที่นักเรียนจะออกเสียงนะหลายคนคงจะงงว่า A อะไรคือ linking sound ลองไปดูตัวอย่างครับนะการที่นักเรียนจะใช้ linking sound นั้นนะครับนักเรียนจะต้องใช้เสียงของพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำแรกนะครับไปเชื่อมเสียงกับเสียงสระของพยัญชนะ คําคของคําที่2องนะลองสังเกตดูว่าคําที่2นั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยสระเท่านั้นเราถึงที่จะเชื่อมเสียงสองคำนั้นเข้าด้วยกันได้เพราะแทนที่นะักเรียนจะออกเสียงคํานี้ว่า which is เราสามารถที่จะเชื่อมเสียงของ2องคำนี้เข้าด้วยกันเลยอ่านออกเสียงเป็นคําใหม่ที่ว่า wishes wishes แบบนี้เป็นต้นนะครับลองไปดูคำถัดไปครับ what is what is ไหในลองเชื่อมเสียงดูครับนักเรียนจะได้ว่า watches watches เป็นต้นนะฮะคำถัดไปครับ the smallest eggs the smallest egg นักเรียนจะไม่สามารถเชื่อมคำว่า the กับคำว่า smallest ได้เนื่องจากว่าคำว่า smallest นั้นมันขึ้นต้นด้วยเสียงตัว s ถูกต้องไหมฮะซึ่งตัว s นี้ไม่ใช่เสียงของตัวสระ นะสระในภาษาอังกฤษได้แก่ a e i o u เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นคําที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u เท่านั้นนักเรียนถึงจะเชื่อมเสียงของสองคำเข้าด้วยกันได้แสดงว่าคําว่า x นะฮะจากคำที่นักเรียนเห็นอยู่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระก็คือเสียง e นะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเชื่อมเสียงตัว t กับเสียงตัว e เข้าด้วยกันได้เพราะฉะนั้นคุณจะอ่านว่า the smallest takes takes t a k ก s takes, ก็คือเธบวกกับ eggs นะฮะ the smallest a k e s นะฮะก็คือไข่ที่เล็กที่สุดในโลกนั่นเองนะะลองดูตัวอย่างคำถัดไปครับ mother and child mother and child นะนั่นเยนลองออกเสียงดูสิครับว่ามันจะเชื่อมเป็นเสียงได้ว่าอย่างไรโอ้เก่งมากนะฮะมันจะเชื่อมเสียงที่พูดว่า mother and นะฮะก็คือ r บวกกับ and เป็นคำว่า r n n นะฮะ mother ran d ส่วนคำว่า child and กับ c h i l นั้นไม่สามารถเชื่อมได้นะฮะเนื่องจากว่า c h i l ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเสียงสระเพราะฉะนั้นคำนี้เลยอ่านว่า mother ran d child mother ran d child อ่ะไปดูคำสุดท้ายกันครับอ๋อคำสุดท้ายถ้าให้เราอ่านแบบปกติเราก็จะอ่านว่า get on a train ใช่ไหมฮะแต่ประโยคนี้นะฮะว่ารีนี้ถ้าเราต้องอ่านออกเสียงให้มันมีการเชื่อมเสียงเราก็จะอ่านว่า get on a train get on the train นะฮะจะแบ่งออกเป็น2ส,สีนะฮะที่นักเรียนสังเกตดูคือ get กับคำว่า on ก็เป็นคำว่า get on get on ส่วนคำว่า on กับคำว่า a นะแทนที่เราจะอ่านออกเสียงว่า on a เราก็จะเป็น on a on a นะก็จะรวมเป็นคำว่า get on the train get on the train อะลองไปออกเสียงพร้อมกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายนะคำแรก wishes wishes the second one what is what is come to my hand the smallest takes the smallest takes come to my hand mother Ranchard. mother Ranchard. And the last one get on the train get on the train and you could have been tricked like no i got you lots along by fang the habbuds on tanakan อ่ะโอเคนะะพอนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัว pronunciation เรียบร้อยลนะแล้วนะฮะเราจะไปดูในส่วนของ vocabulary กันก่อนก่อนที่เราจะไปรับฟังบทสนทนาพร้อมกันนะครับอ่ะไปดูคำศัพท์คำแรกครับคำที่นะักเรียนเห็นคำนี้นะฮะอ่านออกเสียงว่า popular popular นะฮะไม่อ่านออกเสียงว่า popular นะฮะต้องออกเสียงว่า popular popular for example Andrew is very popular he got many flowers from his fan club นะฮะอนดรู Andrew, เนี่ยเป็นคนที่ popula r มากๆเลยเพราะเขาเนี่ยได้รับอดอกไม้จำนวนมากจากแฟนคลับของเขา so popular mean in Thai นะ popula r จึงมีความหมายว่าอะไรฮะในภาษาไทยเก่งมากครับเป็นที่นิยมนะเนี่ยนะหลายๆคนนะฮะคงจะสับสนนะว่า popular เอ๊ะและอีกคำหนึ่งคือคำว่า population มันมีความหมายเหมือนกันหรือเปล่าไม่เหมือนกันนะฮะ popular คำนี้เป็น adjective นะฮะแปลว่าเป็นที่นิยมส่วนคาว่า population นะฮะแปลว่าประชากรซึ่งนักเรียนเจอกันไปแล้วเ,เมื่อบทเรียนที่ผ่านมานะครับ p o p u l a r is an adjective so the noun of popular is popularity Popularity is a noun. Popularly, popularly is an adverb. Uh, popular, popularity, popularly. Uh, so the next word is famous. Famous. Hong uh, is a famous television program. He got 100,000 Subscribers within a week So Famous Mean รายการโหนกระแสเนี่ยมัน Famous มากๆเลยนะเป็นรายการทีวีที่ Famous มากๆนะเขาเนี่ยมีคนที่ Subscribe เนี่ยจำนวนหนึ่งแสนคนภายในหนึ่งอาทิตย์นะแสดงว่า Famous น่จะมีความหมายว่าอะไรนกักเรียน v e y good Famous แปลว่ามีชื่อเสียงนั่นเองนะฮะ famous is an adjective so what is the noun of famous very good fame fame is a noun นะ,ะ fame ก็คือชื่อเสียงส่วน famous ก็คือมีชื่อเสียงนะหลายหลายคนถ้าเล่นเกมคงจะเจอคำนี้ฮะ hall of fame hall of fame คำนี้แปลว่าหอเกียรตยิยศอ่าเนี่ยเมื่อกี้เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัว linking sound มาแล้วถูกไหมฮะแทนที่เราจะอ่านว่า hall of fame เราสามารถจะเชื่อมเสียงคำว่า Hall กับ o f เข้าด้วยกันเป็นคำว่า Hall of นะ Hall of Fame ก็คือหอเกียรติยศนั่นเอง So the next word is spectacular spectacular นะ spectacular is um, the Grand Palace in Bangkok is really spectacular a lot of tourists came to visit here 3,000 per day so spectacular mean โอ้ท่านลองเดาจากตัวอย่างประโยคที่ครูพิมพ์ให้มา Spectacular เนี่ยจะแปลว่าอะไรครับตัวอย่างประโยคเขาบอกว่า,าพระราชวังในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันดู Spectacular มากๆเลยมันเลยทำให้นักท่องเที่ยวมากมายเลยเนี่ยนะฮะมาเยี่ยมชมที่พระราชวังเนี่ยนะฮะสามพันคนต่อวัน so spectacular mean แปลว่าอะไรฮะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมันสวยงามนะฮะเป็นต้นนะ so spectacular is an adjective นะ รากศัพท์ spec คำนี้นะฮะแปลว่าวกล้องนะฮะแปลว่าวดูก็ได้แปลว่าวกล้องก็ได้เพราะฉะนั้นถ้า,านักเรียนไปเจอคำว่า spec s p e c นี้เมื่อไหร่นะ,ะจะแปลว่าวกล้องนะ,ะ <c oughs> so spectator spectator is a viewer viewer so spectator means คนดูผู้ชมนะฮะหรือจะใช้คำว่า audience ก็ได้นะ viewer or audience so the next word is spectacle spectacle นะ spectacle คำนี้นะมีความหมายเหมือนกับคำว่า phenomenon phenomenon คำนี้แปลว่าปรากฏการณ์นะ and the last one spectacles สังเกตดูนะฮะเมื่อกี้ spectacle แปลว่าปรากฏการณ์แต่ spectacle คำนี้เติม s นะ spectacles คำนี้เลยแปลว่า Glasses นักเรียนแปลว่าแว่นตาแน่งนะฮะเก่งมากไปดูคำตัดตัดไปกันเลยฮะ game reverse game reverse for example เขาใหญ่ is a game r e s e r v e in Thailand animals can leap safely the hunting animal here is prohibited so game reserve means ถูกต้องนะฮะก็คือสถานที่ที่อนุรักษ์เอาไว้นะฮะไม่ให้มีการล่าสัตว์หรือถ้าเกิดว่าเป็นการล่าก็จะเป็นการล่าเพียงแค่การเล่นเกมเท่านั้นนะครับ so reserve reserve mean อนุรักษ์นะเป็นคำกริยาเนาะ reserve เป็นคำกริยาแปลว่าอนุรักษ์หรือเก็บรักษาไว้ so reservation sorry มีความหมายเหมือนกับคำว่า Book นะเนียนถ้าใครเคยเดินไปตามร้านอาหารเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นนะครับป้าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะว่า reserve ถ้าคุณไม่เห็นคำว่า reserve คุณก็จะเห็นคำว่า Book นะซึ่งสองคนี้แปลว่าจองนั่นเองนะครับส่วนคำนามของคำว่า reserve คือคำว่า reservation reservation คำนี้จะแปลว่าการอนุรักษ์นะฮะส่วนคำนี้นักเรียน reservoir reservoir คำนี้แปลว่าสิ่งที่เราอนุรักษ์น้ำเอาไว้นะฮะสถานที่ที่เราอนุรักษ์น้ำเอาไว้นั่นก็คืออะไรนักเรียนอ้อเก่งมากมันคือ เขื่อนหรือฝายกัเกเก็บน้ำนั่นเองนะฮะเพราะนั้นรากสับ v e s e r v e s e r v e คำนี้จะแปลว่า k, EEP, k e e p นัรน e อ k KEEP ที่แปลว่าเก็บรักษานะฮะ,ะไปดูคำถัดไปครับ crowded crowded is an adjective for example every New Year festival the bus station was so crowded many passengers wanted to go back their hometown so crowded mean โอถ้าเราดูจากรูป c r o w d e d น่าจะแปลว่าอะไรนึกไห c r o w d e d น่าจะแปลว่าติดนะฮะผู้คนเยอะแออัดแบบนี้เป็นต้นนะ,ะซึ่งคำว่า c r o w d e d มีความหมายเหมือนกับคำว่า packed packed p a c k e คำนี้ก็แปลว่าอุดอัดนะ,ะมีคนเยอะนะฮะเป็นต้นนะครับคำศัพท์คำนี้ครับ traffic jam traffic jam jam ในี่ไม่ได้แปลว่าแยามที่เราไว้กินกับขนมปังนะฮะ traffic jam คำนี้ก็ปแปลว,ว่าการจราจรที่มันดูแน่นขนัดก็คือการจราจรติดขัดนั่นเองนะ traffic jam อะไปดูคำถัดไปครับอ่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวครูพิม์พจะเปิดนะครับเสียงให้เราฟังทั้งหมด2รอบนะฮะเป็นคลิปเสียงให้เราเรียนฟัง2รอบขณะที่นักเรียนฟังคลิปเสียงนี้นะครับให้นักเรียนเติมนะฮะ complete the chart using information from stand Page sixty-four conversation. Good evening everyone, and welcome to the most popular talk show on television. It's amazing. Tonight we have world famous traveler Stan Martin. Now, Stan what was the most beautiful sight that you've ever seen? I think it was the Taj Mahal at sunrise. And the most spectacular view? It's hard to choose. One was prettier than the other. But I'd say the sunset in a game reserve in Africa. And what was your most boring trip? 24 hours on a crowded train from Beijing to Hong Kong. And what's the strangest food you've ever eaten? I think it was live shrimp in Thailand. They're called dancing shrimp, gung ten. You can't get it fresher than that. Uh, okay, now, again, so that Page 64, 64 Conversation. Good evening, everyone. And welcome to the most popular talk show on television. It's amazing. Tonight, we have world famous traveler Stan Martin. Now, Stan, what was the most beautiful sight that you've ever seen? I think it was the Taj Mahal at sunrise. And the most spectacular view? It's hard to choose. One was prettier than the other. But I'd say the sunset in a game reserve in Africa. And what was your most boring trip? 24 hours on a crowded train from Beijing to Hong Kong. And what's the strangest food you've ever eaten? I think it was live shrimp in Thailand. They're called dancing shrimp, gung ten. You can't get it fresher than that. Okay, after we... ฟังคุณสเตนนะฮะได้ให้สัมภาษณ์ทางรายการโทรทัศน์ไปนะฮะไหนเราลองมาลองเติมดูสิครับว่าข้อมูลส่วนที่หายไปในตามตารางเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ for the first one most beautiful sight นะฮะหลังจากที่คุณสเตนให้สัมภาษณ์คุณสเตนบอกว่าที่ไหนที่มีวิวทิวทัศน์ที่ดูสวยงามที่สุดอ่า ah, very good นะฮะ the Taj Mahal at sunrise นะฮะก็คื พระอาทิตย์ขึ้นที่ทัชมาฮาลนั่นเอง So the second one most spectacular view นะฮะ view ที่ไหนที่มันดูน่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุด Ah oh, very good นะฮะ The sunset in a game reserve in Africa นะฮะก็คืออพระอาทิตย์ตกนะครับที่เกมร reserve ในประเทศแอฟริกานั่นเอง So the next one what is the most boring trip อ๋อจากที่คุณสแตนให้สัมภาษณ์ว่า Uh, ทริปที่น่าเบื่อที่สุดน่าจะเป็นทริปจากไหนฮะนักเรียนอ๋อ a c r o w d e d train from Beijing to Hong Kong นะฮะก็คือเป็นทริปที่นั่งรถไฟที่มัน so crowded ก็คือมันดูแน่นขนาดนะฮะจากกรุงปักกิ่งไปยังที่ฮ่องกงนั่นเอง and the last one what is the strangest food นะะตามที่คุณแสแตนให้สัมภาษณ์นะฮะอาหารที่เขาบอกว่ามันน่าจะแปลกที่สุดสำหรับคุณแสแตนคืออะไรนักเรียน very good Alive Trim in Thai นะฮะ Live ช r คนไทยรู้จักกันในนามของอะไรฮะกุ้งเทนก็คือกุ้งเต้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น4ข้อนี้นะครับหวังว่านักเรียนน่าจะฟังแล้วก็เติมตัวข้อมูลได้สมบูรณ์นะครับไปดูกันต่อครับ <Page. S 1> ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ conversation นะครับเดี๋ยวครูพิมพ์จะอ่านตัวของ conversation ให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะครับแล้วนักเรียนก็อ่านออกเสียงตามครูพิมนะครับเป็นเป็น sentence by sentence เลยดีกว่านะครับนักเรียนจะได้ฝึกออกเสียงไปพร้อมกับครูพิมนะครับ Good evening everyone and welcome to the most popular talk show on television It's amazing tonight We have a world famous traveler, Stan Martin. Now, Stan, what was the most beautiful sight that you ever seen? I think it was the Taj Mahal at sunrise. And the most spectacular view? It's hard to shoot, one was prettier than the other. But I say the sunset in a game reserve in Africa. And what was your most boring trip? Twenty-four hours on a crowded train from Beijing to Hong Kong. And what's the strangest food you ever eaten? I think it was a large trim in Thailand. They called dancing trim kung Tain. You can't get it fresher than that. Nah. โอเคเนาะนักเรียนก็ลองพอสคริปต์แล้วอ่านออกเสียงตามครูแล้วกันนะครับสำหรับอ่านใครที่ออกเสียงตามไม่ทันนะครับอลองมาดูบทสนทนาพร้อมกันดีกว่านะครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะฮะพิธีกรก็พูดว่าอ้อมสวัสดีครับทุกๆคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะ,ะชื่อรายการก็คือ it's amazing นะฮะในค่ำคืนนี้เราจะได้มาเจอกับ นักท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนามว่าคุณสแตนมาตินนะตอนนี้คุณสแตนมาตินได้อยู่กับเราแล้วนะฮะสแตนครับอะไรคือ,อสถานที่หรือวิวที่สวยที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็นมาครับสแตนเลยบอกว่าเออผมคิดว่าน่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นที่ทัชมาฮาลฮะจากนั้นนะฮะพิธีกรก็บอกว่าแล้ววิวทิวทัศน์ไหนที่มันดูตื่นตาตื่นใจมากที่สุดเลยครับสแตนบอกว่า เออมันน่าจะเลือกยากมากเลยเนี่ยนะฮะหนึ่งในที่ที่มันดูแล้วมันดูน่ารักกว่าสิ่งอื่นๆผมว่าน่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกที่เกมรีเซิร์ฟในประเทศแอฟริกาครับจากนั้นนะฮะพิธีกรก็ถามต่อว่าแล้วทริปไหนที่เป็นทริปที่น่าเบื่อที่สุดสำหรับคุณครับสแตนเลยบอกว่า น่าจะเป็นทริปที่ผมจะต้องนั่งรถไฟที่มันดูแออัดนะฮะเป็นระยะเวลา24ชั่วโมงเลยจากกรุงปักกิ่งไปยังฮ่องกงนะฮะแล้วพิธีกรก็กล่าวต่อว่านะฮะแล้วอาหารที่คุณคิดว่ามันดูแปลกที่สุดนะ,ะ Strange food นะเป็นอาหารที่แปลกที่สุดเท่าที่คุณเคยกินมาเนี่ยน่าจะเป็นอาหารที่ไหนครับแตนบอกว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นกุ้งที่มันยังมีชีวิตในประเทศไทยฮะ Live shrimp นะ คำว่า live คำนี้แปลว่ามีชีวิตนะ shrimp แป,นะปลว่ากุ้งนะ live shrimp ก็คือกุ้งที่มันยังสดสดอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะ d e y cold dancing shrimp ซึ่งเราเรียกมันว,ว่ากุ้งเต้นนะแปลตามตัวเลยนะหรือกุ้งเต่นซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มันจะสดมันจะดูมีชีวิตไปมากกว่านี้อีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสคริปที่พิธีกรนะครับได้สัมภาษณ์คุณสัมภาษณ์คุณ ents, แตนนั่นเอง นะอะสุดท้ายก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้นะครับครูต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะฮะไปถามคําถามเพื่อนจํานวน3คนนะไปถามคําถามเพื่อนนักเรียนเนี่ยสคนโดยแต่ละคนนักเรียนจะต้องถามคําถามทั้งหมด3คําถามนะคำถามแรก What was the most beautiful sight that you have ever seen นะะคำถามที่2 What was your boring trip and the last one What was the strangest food that you have ever eaten นะสามคำถามนี้นะครับแล้วให้นักเรียนบันทึกคําตอบของนักเรียนอของเพื่อนนักเรียนเนี่ยลงไปในตารางให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะสุ่มถามคําถามนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคนใดนะครับที่รับชมผ่านทางช่องทาง u t u b e นะครับนักเรียนสามารถที่จะส่งงานของครูพิมพ์ได้ทางช่องไลน์ได้เลยนะฮะช่องทางของไลน์นักเรียนก็พิมพ์คําถามพิมพ์คําตอบแล้วก็พิมพ์ชื่อเพื่อนนักเรียนมานะครับเพราะฉะนั้นสําหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะต้องจบลงไปเพียงเท่านี้สําหรับวันนี้สวัสดีครับ